สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้น้องมิกก็ยังเป็นไข้อยู่นะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะคุณผู้ชม อยู่กัน2คนเนาะ เรามาแข่งกินเค้กโดยไม่ใช้มือดีกว่า
กลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้ว
<laughs> ที่แรกซื้อมาสามชิ้นแหละ แต่น้องมิกไม่มานะครับ ก็รอดไป
แต่ผมไม่รอด
ก็เหลือ 2ผมกับนนท์จะแข่งกันนะครับคุณผู้ชม
แล้วประเด็นคือแข่งแบบไม่ใช้มืออย่างเงี้ย ประมาณ5
<laughs>
เดือนที่แล้วไหมที่เราแข่งกัน
ประมาณนั้น
ใช่นะอย่างเงี้ย
ครั้งก่อนใครชนะ
ไม่มีใครชนะ
ฮะ
พี่มิกแพ้
แล้วใครชนะ
ไม่รู้ลืมแต่พี่มิกแพ้จำได้
แต่วันนี้ ต้องมี1ชนะ ต้องมี1แพ้ ใครกินได้น้อย ก็แพ้นะครับผม
เฮ้ยกระเพาะผมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้จับได้ไหมพี่เกมอันนี้
จับไม่ได้ครับ ทุกอย่างต้องใช้มือ เอ้ย ไม่ใช้มือ ใช้แต่ปากอย่างเดียว
ใช้ลิ้นและฟัน
จะใช้ลิ้นกระดกกระแดะกระดกกระดิกยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับผม
<laughs> โอเค โอเคได้
แล้วแต่สูตรนะครับผม โดยไม่ใช้มือ เอามือไว้ด้านหลัง เอายัง เอายัง
เอาได้มาดิ
เอาเลย ไม่ใช้มือนะ โอเค มา
เอาไพ่หลักเลย
ลุย
<laughs> 1 2 3
หอม อร่อย
<laughs>
เบาๆก่อนครับ
ช็อกโกแลตเคี้ยวยากมาก
ของผม ของพี่เป็นคาราเมล
คาราเมล
คุณผู้ชมเชียร์ผมด้วย
อืม
วันนี้ผมไม่ต้องชนะคนปากกว้างอ่ะ
อืม อืม
เขามีวิธีการ หูบด้วย
อืม จมูกก็เกม
เดี๋ยวย้อนหัวเราะดิ
อืม ฮะ อืมอืมนับได้ย้อย อืม ดูยังไง
จับขึ้นมาได้ดีกว่า คุณผู้ชม
<laughs>
อืม หมดก่อนชนะนะ ตอนนี้ผมครึ่งแล้วทุกคนวันนี้ผมมาเหนือ
มันไม่ครึ่งมันเละ เฮ้ย
อันนี้ขออนุญาตจับได้ มันไหลนะครับ
ไม่เข้าในจมูกอะ
นี่ นี่นี่นี่ อยู่ตู้พี่ไอ้น้อง กลับไปกินนมกันไป
เข้าจมูกอ่ะ ใจเย็นไอ้ลนนะ อืม
เฮ้ย
อืม
จะหล่นจะหล่น
อืม
เชื่อผมวันนี้ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะผมจะชนะนะครับผม
เริ่มหายใจไม่ออกอะเค้กกินจมูก ความคืบหน้า เกือบครึ่งเหมือนกันอะ
ยอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่า วันนี้พี่มันมาเหนือแล้วเนาะ
ยอมก็เสียสีอะ ลูกผู้ชายเขาไม่ยอมแพ้หรอก ได้แล้วนี่ว่ะสู้จนตัวตายอะ
กินก่อนกินก่อน เดี๋ยวเค้กมันจะพุ่งใส่หน้า
หายใจไม่ออกแล้ว อืมอืม อืม อืม
เอาแล้วนะ
ได้เหรอ เฮ้ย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 ได้เหรอ
มันจะล้ม
อ๋อ ไม่เหมือนการกินเค้กอะ เหมือนการที่คนคนหนึ่งอะเอาหน้าถูกับเค้กอะ อืม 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 อืมอืม ไอ้อย่าโดนไอ้ เค้กเข้าตาเลย
เป็นไรอ่ะ
ดอม
ฮะ
ดอม
ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ ห้ามยอม
เค้กเข้าปากพี่เกมบนเค้กเข้าปากผมอะ
ยอมไม่ได้ กินต่อกินต่อ
เอาอะ โอ้ โห ดูดิครับ
อะไร
อะไรเนี่ย
อะไร เร็ว ต่อ
โอ้ยแสบตาเลยอะ เออ
ไง โต๊ะจะพังเลยเดี๋ยว
อืม อืมอืม อืม
ไก่แล้ว ไก่แล้วเงิน เออ อะไรอะไร ครับ
อืมเอา อืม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  อืม อย่าอย่าอย่าหนอย่าอย่า
ไป
โอ้ย
เลย
โอ้
เลย คุณผู้ชมไข่ผมใกล้แล้วนะ
เห็นหน้าพี่เกมแล้วจะอ้วกอ่ะ
ผมใกล้ชนะแล้วนะครับผม ถ้ามวยช้าแล้วผมชนะแล้วเดี๋ยวผมให้กิน ในจากปากผมคำหนึ่ง
เอาอะเออเกิน อะไรกันอ่ะ โอ้โห
ลองฟังเลย หันมานี่ หันมานู่นดิเร็ว
โอ้ น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เร็ว ไปไหนแล้วเร็ว
มันไม่เหมือนคนกินเค้กอะ เค้กเข้าปากเลยโอ้
อะไร
เค้กเข้าปากเข้าจมูกด้วย
แค่
เค้กไอ้ผลมาเนี่ย
ไม่ได้พูด ไปเร็ว
ยอม
ยังไม่ยอมห้ามยอมเร็ว
ไม่ไหวอ่ะ
ต่อเร็ว เร็ว
มันกินไม่ลงแล้วอ่ะ
ห้ามยอมแพ้เร็ว
ดูดิไอ้ผลเค้กมาติดผมโดนแดงแม่ง
เร็ว
ก็กินไปลงแล้วอ่ะ
เร็ว ต่อเร็ว อย่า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 
ยอมยอม โอ้โห
โอ้ย เล็บ
เละหมดเลยอ่ะ พอกิน ขโมยเพื่อน ไม่เหมือนการกินเค้กอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กินไม่ลงเลยพี่เกมทำเงี้ย
เอา ก็กินซ้ายกินขวากินซ้ายกินขวาไง
ไม่ผมเห็นพี่เกมอะแล้วเค้กมันเข้าไปในจมูกอะดันเข้าไปแล้วแบบมันเละออกมาข้างอะตรงกลางแบบตรงกลางเป็นหลุมลงไปแล้วข้างแบบเต็มอะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนหมูอะ เหมือนหมูอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอา นี่แหละเขาบอกว่ากินแบบเซียนนะครับผมคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะครับก็ จากการที่ดูนะ
ผมแพ้
ผมเนี่ยกินเยอะนะเนี่ย
ใช่พี่เกมกินเยอะกว่า
อันนี้ก็มัวขำอย่างเดียวอ่ะคุณผู้ชมผมไม่ขำอ่ะ
ผมเส้นตื้นอ่ะ
ผมไม่ขำอ่ะวันนี้ผมชนะอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม
มาคือมาเพื่อเอาชนะ
ใช่แน่นอนนะครับผมเป็นไง
แล้วนี่คืออะไร
เจ๋งไหม
ไม่เจ๋งเลย
เจ๋งไหม
ไม่เจ๋งอ่ะ
วันนี้ก็ผมก็เป็นผู้ชนะวายวายวาย
ต้องมีแก้มือแล้วมั้ยเนี่ย
แพ้ แก่ก็แก่ดิ แก่ก็ชนะอีกคุณผู้ชม
ว้ายเฮ้ยแต่เกมแพ้เยอะกว่าผมนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะครับผม วันนี้ก็มากินเค้กนะครับผมแข่งกินเค้กนะคุณผู้ชมผมชนะนะครับผมนะ ดีใจมากครับผม
ไม่น่าดีใจเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เกมเหมือนไม่ได้กินอ่ะเอาหน้าถูกอีกอ่ะ ยังขำว่าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่กินยังไงอะของมันหมดไปขนาดเนี้ย
อ๋อ แล้วข้างล่างอะไรอ่ะ
ข้างล่างนี่มันคืออะไรไม่รู้ โอเคคลิปนี้ก็มาทำคลิปสนุกสนุกให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับแก้เครียดแก้เซ็งนะครับคุณผู้ชม
วันว่างๆงี้
นะผมก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมได้เครียดนะครับผมก็อยากจะให้หัวเราะกันนะครับก็เลยมา
อารมณ์ดี อารมณ์ดีเข้าไว้
ทำคลิปกินแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
คอนเทนต์แปลกๆ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกับผมและน้องกับน้องๆในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
อะไร